พอถึงเวลายามค่ำคืนนะคะ เราก็ยังคงเห็นความคึกคักของผู้คนที่ออกมาร่วมเฉลิมฉลองในวันวิสาขบูชาภายในเมืองแคนดี้แห่งนี้ค่ะทำให้ภาพของเมืองแคนดี้ในขณะนี้นะคะ เป็นภาพแห่งความศรัทธาที่ฉายแววความสว่างไสวออกมาด้วยความศรัทธาในประทีปโคมไฟของเมืองแคนดี้ค่ะ สวยอ่ะ มีแสงสีจุด ด้านหลังค่ะก็เป็นการแสดงแสงสีเสียง ซึ่งเป็นการร้องเพลงประสานเสียง เหมือนเป็นการขับร้องเพื่อบูชาสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้าค่ะ
Yes.
สิงหละ
Sadhu Dantada.
สาธุ
Dantada.
ทันตธาตุอ๋อ
Dantada.
เป็นการนอบน้อมกราบสักการะสาธุพระทันตธาตุ
Yeah.
อ๋อ เชื่อว่าทุกคนก็คงมีความสุข เพราะว่าเราเองอนนาเองฟังไม่รู้เรื่องก็ยังมีความสุขเลยค่ะเนาะ Very very happy.
Yeah, very happy.